สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 วันนี้ครูวิและครูปอ จะมาสอนศิลปะด้วยกันนะคะ มีศิลปะเป็นรูปอะไรนะคะครูวิเอาให้ดูหน่อย ทำกันหรือยังคะ อยากทำกันหรือยังเอ่ยถ้าอยากทำไปทำกันเลย หยิบกระดาษใบงานศิลปะใบนี้มาเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมมันเป็นรูปอะไร รูปดอกไม้ครูปอก็จะให้นักเรียนจัดการตัดกระดาษก่อนนะคะตอนแรกตัดยังไงคะครูวิ ตัด ตรงนี้ก่อน ให้แยกมันเป็น2ชิ้นก่อนนะคะแล้วจัดการทำอะไรคะดอกไม้มันจะต้องมีกลีบดอกไม้นะคะแล้วก็มีเกสรมีก้านแล้วก็มีใบนักเรียนต้องทับภาพให้ตรงนะคะเริ่มต้นก็คือเรามาตัดกลีบดอกไม้กันก่อนค่ะ ตัดให้สวยๆนะคะ ตัดตามครูแบบนี้เลยตัดทั้งหมด5กลีบนะคะตัดเสร็จเดี๋ยวเรามาทำตัดทุกอย่างเลยนะคะทั้งกลีบดอกไม้ใบไม้แล้วก็เกสรแล้วก็ก้านตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนติดกันเลยนักเรียนตัดแล้วใช่ไหมคะตัดกลีบดอกสีเหลืองนะคะมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6กลีบดอกมี6ชิ้นนะคะใบไม้สีเขียวมี1ชิ้นเกสรสีแดงมี1ชิ้นแล้วก็ก้านมันนะคะขั้นตอนที่เราจะทำก็คือตอนแรกเราก็ต้อง ใช้กาวทาตรงก้านมันก่อน ติดก้านมันก่อนนะคะนักเรียน ติดก้านเสร็จเราก็ มาติด ตรงกลีบดอกนะคะทานิดๆนะคะไม่ต้องทาเยอะนะคะนักเรียน ครูปอนี่ทาทุกกลีบเลย แล้วก็เอามาติด แบบนี้ ติดกลีบดอกกันนะนักเรียนอย่าเพิ่งติดเกสรนะ เพราะว่าเกสรมันจะต้องเอามาทาบติดกับดอกไม้ติดให้ตรงช่องของมันนะคะ ติดเลย สุดท้ายอันนี้เราก็ต้องติดเกสร เกสรต้องอยู่ตรงกลาง เอามาไว้ตรงกลางเลยนะ เกสรสีแดงนะ ตรงกลางดอกเลย ปั๊บ ต่อไป สุดท้ายก็ต้องติดอะไรนักเรียน มีดอกไม้แล้วก็ต้องมีใบมันด้วยเด้อ มันไม่สวยนะ แทนแทนเสร็จแล้วทำได้ไหมเอ่ย ทำเสร็จแล้วมาส่งครูปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำใบงานศิลปะของครูปอกับครูวิไปชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 ทำได้ไหมเอ่ยทำสวยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันวันจันทร์ที่
19 ค่ะ
วันจันทร์ที่ 19 นะคะ จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ แต่ผู้ปกครองอย่าลืมมารับ
แบบฝึกหัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มารับแบบฝึกหัดนะคะ ที่ศูนย์เด็กเล็กของเรานะคะ ในวันจันทร์ที่ 19 นะคะ ผู้ปกครองมารับด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่มารับน้องจะไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเรามาเจอกันวันจันทร์ที่ 19 นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ